อ้าว โอเคอ่ะ โอ้โห เสียงเพลงนี้มึงโอเค โอ้โหอ่ะ โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยเลยนะครับผมก็ในวันนี้นะครับเรานะครับก็มาอยู่กันในเกมนะครับที่ไม่ใช่เกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมโอ้โหช่วงนี้นะครับผมนะครับก็ก็ขอบอกกันเลยนะครับว่าช่วงนี้นะครับช่องของผมนะครับลงคลิปเกม Roblox เนี่ยน้อยมากเลยนะเพราะว่ามันน่าเบื่อนะทุกคนก็ในวันนี้นะครับเรานะครับก็มาอยู่กันในเกมใหม่กันอีกแล้วเนาะและในเกมใหม่อันนี้นะครับมันคือเกมที่ผมว่านั้นมันน่าจะเป็นเกมที่ผมว่าเด็กๆหลายคนหรือว่า คนหลายคนกันกันกันละกันเนาะผมว่าน่าจะเคยเล่นกันนะครับผมก็ก็เกมนี้นะครับมีชื่อว่าเอ่อ Shark Hungry Evolution กันนั่นเองครับผมโอ้โห ผมนะครับก็ขอพูดเลยว่าตอนผมเด็กๆเนี่ยเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ผมนะครับได้เล่นมาแล้วแบบ ติดใจมากเลยนะครับก็ในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมนะครับก็จะมาเล่นเกมนี้กันอีกนะครับเออก็วันนี้เราก็จะมาย้อนวัยของผมกันอีกแล้วนะครับผมก็อันนี้ครับก็จะมาเลือกกันเลยเนาะแล้วนี่คือ set your age นะครับคือคือคือคุณอายุเท่าไหร่นะครับเออ ผมนะครับไม่ใช่ดิ หลานหลานเนี่ย ตอนนี้ผมอายุร้อยปีแล้วนะ เอาเนี่ยเอา เอาเนี่ยแม่งเลยอายุร้อยปีนะครับเออแม่งคือโคตรจัดถือเลยเนี่ยคือก็มานะครับจะเป็นยังไงเนาะโอเคครับทุกคนมาแล้วแป๊บนะผมขอ ปิดเสียงเพลงก่อนนะทุกคนเออ น่าจะปิดแล้วใช่ไหม โอเคเออโอเคก็ตามก็ตามนั้นนะครับทุกคนก็มาแล้วครับเกม Hungry Shark Evolution Shark Hungry Evolution อะไรก็ว่ากันไปนะครับว่า ก็มาครับเดี๋ยวเราก็มาเล่นกันเลยครับอันนี้อันอันอันนี้นะครับคือการกลับมาเล่นครั้งแรกของผมนะครับเออ อ๋อโอเคนี่นะครับมันคือแบบมันคือรีใหม่หมด หมดเลยเลยเนาะอันนี้คือแบบเออ โอเคนี่คือเขามันคือศูนย์ทุกอย่างคือศูนย์นะครับ เฮ้ยกูเล่นเป็นเพื่อนมึงจะมาสอนอะไรวะฮะฮะฮะมันคือแป๊บแป๊บ อันนี้คืออู้เหี้ยเหี้ยมันกระตุกจังอะเฮ้ยโอ้โห โอ้โห เล่นเล่นเกมไปแม่งคือแม่งคือแล้วก็ถ่ายคลิปไป ไปเนี่ยนะโอ้โหแม่งแม่งกระตุกแป๊บแป๊บแป๊บน้ำคือบูท อ๋อมันคือบูทความเร็ววันนี้โอเคโอเคยังจำได้แป๊บนึงกูกินนี่คือปลาท้องครับเนี่ย แล้วนะผมขอลงไปแบบ เพื่อกูได้หรือเปล่า คูคูกินปูเลยกินปูฮะกินปูโอ้มันติดโอเคแป๊บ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 นะ อันนี้คือแป๊บนะทุกคนมันคือมีเล มันคือมีเลได้ด้วยเห็นบ้านนะเออนะครับ วันนี้คือโดนไม่ได้มันเป็นกับดักระเบิดนะครับ มึงมานี่มึงมานี่โอเคเอ้ยเชี่ย ขอขอกินปลาก่อน มาฮะปูปูเหรอ เอาเฮ้ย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 ไอ้เหี้ยนี่ไอ้ เฮ้ยมันคือปลาอะไรวะ แบบแบบเลือดเลือด เลือดโอ้โหโอ้โหฝูงฝูงมันฝูงปลาโอ้ย โอเคแบบอีโอ้โห โอ้จานอะไรเนี่ย โอ้มันทนโอ้โห ไอ้เหี้ยโคตร โคตรที่จะโรคนะฮะโรคชิบหายโอเคแบบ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 นะพอไหมโอเคนี่คือ นี่คือจบ tutorial แล้ว โอ้โหเหี้ย แบบนะมันคือแป๊บ มันคือมีปลาอะไรบ้างวะ นี่คือ mako shark นะครับ แฮมอ่านี่คือ hammerhead นะครับคือปลาฉลามหัวหัวนะหัวค้อนเออ อันนี้คือ tiger shark ไม่โคตรเท่ โอเคมาครับแต่ว่าตอนนั้นแต่ว่าตอนเนี่ยแต่ว่าตอนนี้นะคนดู ผม ผมไม่ ขัดใจมากอ่ะ อันอันอันนี้คืออ๋อมันคือของแต่งเออโอเคมาผมขอตาที่สองทุกคนโอ้โหแม่งคือแม่งทุกคนดูดิแม่งคือเล่นแค่หนึ่งนาทีโอ้ my goodness โอเคมาแล้วนะ ผมขอไปฝั่งซ้ายกันบ้างดีกว่านะคนดู โอเค เอ้ยปลาปลาแม่งเอ้ย เอ้ยเต่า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 กูกินเต่าโอ้โหเฮ้ยเฮียมันโอ้โหมึงว่าเร็วเกินมึงเต่าปอเป้าเนี่ยกินโอเคกินได้เฮ้ยคนคนโป้งโอ้แม่งได้แค่หนึ่งได้สามเฮ้ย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 คนมึงมึงมามึงมึงอยู่ที่ของมึงอยู่บนน้ำไอ้เหี้ยมึงอยู่บนน้ำแค่ โอ้ยมึงอยู่บนน้ำบนน้ำอ่ะที่ของตู้ อุ้ยอุ้ยทุกคนเฮ้ยได้แล้ว โอ้เป็นไง โอ้โห กู นี้แม่งพูด ติด ติดอ่างแบบมันโคตรมันโคตรเยอะอะพูดติดขัดขัดแบบไม่โคตรเยอะนะคนดูมันคือมันคือมันมันมันตื่นเต้นนะคนดูเออ นะครับ มันก็ขออภัยกันด้วยเลยนะคนดูเออ โอเค เฮ้ยโอ้ยมันตันแล้วอะ แป๊บแป๊บนะผมขอ ขึ้นข้างข้างบนก่อนนะ โอเคชิวไปครับอันนี้ ชิวไปนะ โอ้มันมันตันแล้วโว้เฮ้ยคนไอ้หูคนสีทองเฮ้ยคนสีทองโอเคโอเค กลับบ้านครับกลับโอเคโอเคกลับกลับกลับ โอเคเพื่อน ขอลงลงลึกนะเนี่ย โอ้ยปลาปลาโอเค เฮ้ยเต่าเต่าเต่า เป่าวุ้นจิ้นชอบชอบกินไข่เต่าฮะอืม มา อันนี้ โอเคนี่ปลาอะไรเฮ้ยเฮีย เฮ้ยเฮ้ยปลาเฮ้ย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 ปลาฉลามอะปลาฉลามมันสีทองด้วยโอเค อุ้ยแม่งลืมเลยเฮียแป๊บแป๊บลืมลืมลืม โอ้โหมืดมืดมืดโอ้โหมืด เฮ้ยสีแดงเลยอะเนี่ย อุ้ย ชิบหายแล้วชิบชิบชิบหายแล้วกู เฮียมัน เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเฮียมันคือมันคือมีกำมันมีกับกับดักอะเต็มเลย กับดักแล้วเปิดแม่งเต็มแป๊บแป๊บแป๊บไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อมันคือมีปืน ไม่รู้ เอ้าโอเคทุกคนคือมันมีปืนแล้วกูไปโอ้ เอาใหม่เอาใหม่มาผมขอตานี้นะครับเป็นตาครั้งสุดสุดท้ายนะ มาขอขอเถอะ มา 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 ไอคนไอคนนะมึงมึงยิงอะไรอะมึงยิงอะไรมึงใส่กูเนี่ยฮะ แป๊บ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  โอเค โอ้เฮ้ยมึง อะไรของกูเนี่ย มีคนมั้ยเฮ้ยมีคน ชิบหายแม่ง แม่งนั่นไม่ได้เอาใหม่นะ ฟึบกินได้หนึ่งกินได้โอเคโอเคกลับกลับแล้วจ้ากลับแล้วจ้า โอเค โอเคไปได้ใช่ไหม ไปได้มันมันคือมีพิษเนี่ย โอเค โอเค โอ้เรือฮะ โอ้เรือแม่งหายไปแล้วโอ้โหคนแม่งก็ เฮ้ยเฮ้ยมันลงมาสิ โอ้คนแม่งก็นั่นมันคือ มันคือมันก็กินไม่ได้นะ โอ้โห แป๊บ รู้นะกันหมดว่าเนี่ยโอ้ยมันลึกจังอะ โอ้โหมันลึกเกินเฮ้ยมันกินได้ไหมเนี่ย เอาเอาสเวปโบนัสคืออะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย มันมันคือกินไม่ ไม่ได้หรอ เอาเอาเว้ยสตาร์วิ่งอะไรอ่ะอ๋อ มันหิวไอ้เหี้ย โอ้มันคือ มันมันต้องกินแบบไอ้ไอ้ไอ้พวกไอ้พวกนี้มันคือไป คือไปด้วยเว้ย อะไรเนี่ยแอนเกตเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเอาไอ้เชี่ยจ้าจะตายแล้ว เฮ้ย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  โอเค พอไอ้เหี้ย